บทละครเรื่องระเด่นลันได เป็นวรรณคดีสำคัญในสมัยรัชกาลที่สาม ที่มีความโดดเด่นในด้านการล้อเลียนและเสียดสีสังคมในยุคนั้น ที่มาของชื่อเรื่อง ชื่อระเด่นลันไดมาจากคำว่าระเด่น ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกเจ้าชายหรือบุคคลชั้นสูง ในวรรณคดีมลายู ผู้แต่งนำคำนี้มาใช้ล้อเลียนตัวละครหลักคือลันได ซึ่งเป็นเพียงขอทาน เป็นการเสียดสีและสร้างความขบขันให้กับผู้อ่าน ลักษณะคำประพันธ์นะครับ บทละครเรื่องนี้แต่งด้วยกลอนบทละคร ประกอบด้วย สี่ร้อยสอง บท มีการใช้ภาษาอย่างกลมกลืนและสละสลวย นอกจากนี้ยังมีเพลงนำ สิบเอ็ด เพลง และเพลงร้อง เจ็ด เพลง พระมหามนตรีทรัพย์ หรือทรัพย์ ยมาภัย เป็นกวีและขุนนางไทยในสมัยรัชกาลที่สาม ท่านเป็นบุตรชายคนโตของนายน้อมและนางอิน และเป็นปู่ของหม่อมเฉื่อยในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อแรกเข้ารับราชการ ท่านได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นจมื่นราชามาตย์ สังกัดกรมพระตำรวจ ภายหลังได้เลื่อนเป็นพระมหามนตรีในปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบ เมื่อเกิดเหตุการณ์โจรผู้ร้ายชุกชุม พระมหามนตรีได้รับมอบหมายให้ร่วมกับเจ้าพระยาพระคลัง หรือดีดบุญนาค และพระมหาเทพ เป็นแม่กองกำกับตำรวจทั้งวังหลวงและวังหน้า เพื่อชำระความและจับกุมผู้ร้าย ในด้านวรรณกรรม พระมหามนตรีมีความสามารถในการแต่งกลอน แต่ไม่ค่อยได้เปิดเผยผลงานในช่วงที่มีชีวิตอยู่ ผลงานที่มีชื่อเสียงของท่านได้แก่ เพลงยาวแต่งว่าจมื่นราชามาตย์และระเด่นลันได ซึ่งเป็นบทละครล้อเลียนวรรณคดีที่มีพระเอกเป็นกษัตริย์ เช่น อิเหนา เรื่องราวโดยย่อของระเด่นลันไดนะครับ คือเริ่มต้นด้วยระเด่นลันได ชายชาวอินเดียที่อาศัยอยู่ใกล้โบสถ์พราหมณ์ในกรุงเทพ เขามีชีวิตอย่างยากจน เที่ยวสีซอขอทานเพื่อเลี้ยงชีพ พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ และหัดร้องเพลงขอทานได้เพียงว่า สุวรรณหงส์ถูกหอกอย่าบอกใคร บอกใครก็บอกใคร ในเวลาเดียวกัน มีชายชาวอินเดียอีกคนหนึ่งที่ชื่อประดู่ เขาเลี้ยงวัวนมอยู่ที่หัวป้อม และมีภรรยาเป็นหญิงมาลายูชื่อประแดะ ระเด่นลันไดเกิดความสนใจในตัวนางประแดะ และพยายามเกี้ยวพาราสี ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างระเด่นลันไดและท้าวประดู่ เหตุการณ์นี้นำไปสู่ความขบขันและการทะเลาะวิวาทระหว่างตัวละคร อย่างไรก็ตาม ต้นฉบับของบทละครเรื่องระเด่นลันได ที่หอพระสมุดวชิรญาณมีอยู่เพียงบางส่วน และไม่จบเรื่อง ส่วนที่ขาดหายไปประมาณสองหน้าสมุดไทย เนื้อความที่ขาดหายไปนั้นกล่าวถึงนางทวายที่เข้าไปในเรือนและเกิด เหตุการณ์ทะเลาะกับนางประแดะ นางทวายไล่ตีนางประแดะ จนเธอลอดล่องหนีไป จากนั้นระเด่นลันไดก็ลมนางทวายจนเข้าห้อง จุดประสงค์ของผู้แต่งนะครับ ผู้แต่งมีจุดประสงค์ในการล้อเลียนบทละครเรื่องอิเหนา โดยใช้ถ้อยคำและสำนวนที่คล้ายคลึงกัน แต่แทนที่จะเป็นเรื่องราวของชนชั้นสูง กลับกลายเป็นเรื่องราวของสามัญชน เพื่อเสียดสีและวิพากษ์วิจารณ์สังคมในยุคนั้นครับ สาระของเรื่องนะครับ เรื่องนี้สะท้อนถึงความไม่เท่าเทียมกันในสังคม และการเสียดสีพฤติกรรมของบุคคลในยุคนั้น ผ่านการล้อเลียนและการใช้ภาษาที่สร้างความขบขัน ข้อคิดการนำไปใช้นะครับ ผู้อ่านสามารถเรียนรู้ถึงการมองเห็นความเป็นจริง ของสังคม และการใช้ปัญญาในการวิพากษ์วิจารณ์ผ่านวรรณกรรม รวมถึงการเข้าใจถึงความสำคัญของการใช้ภาษาในการสื่อสารครับ การวิเคราะห์ฉากนะครับ ฉากในเรื่องมักเป็นสถานที่ในกรุงเทพ ซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิตของบุคคลในยุคนั้น การใช้ภาษาที่สละสลวย และการล้อเลียนทำให้ฉากต่างๆมีความน่าสนใจ และสร้างภาพลักษณ์ที่ชัดเจนขึ้นครับ คุณค่าของเรื่องระเด่นลันไดนะครับ จะประกอบไปด้วย สาม อย่าง คือ หนึ่ง ด้านเนื้อหา สะท้อนสังคมและวิถีชีวิตของคนในยุครัชกาลที่ สาม ผ่านการล้อเลียนและเสียดสีครับ สอง ด้านวรรณศิลป์ เป็นการใช้ภาษาและกลอนที่สละสลวย การล้อเลียนที่แยบยล ทำให้เป็นวรรณกรรมที่มีคุณค่านะครับ และ สาม ด้านสังคม วิพากษ์วิจารณ์ และเสียดสีพฤติกรรมของบุคคลในสังคม สะท้อนถึงความไม่เท่าเทียมกันและปัญหาของสังคมในยุคนั้นครับ สรุปนะครับ ระเด่นลันไดเป็นวรรณกรรมที่ใช้ในการล้อเลียนและเสียดสีเพื่อสะท้อนสังคม โดยนำเรื่องของสามัญชนมาเปรียบเทียบกับวรรณคดีชั้นสูง เพื่อวิพากษ์วิจารณ์ และสร้างความขบขันให้กับผู้อ่านครับ